ตายายเอ้ยสวัสดีครั้งลูกหลานมาขอเก็บรันแดงมะกอกเด้อไปทำ
เจ้า ได้เยิ้มคลิกส้มไหมส้มเอ้ย เจ้าพระคุณเจ้าเด้อ จะไม่ข้ามคนเจ้า
เมื่อเช้าลูกหลานก็มารอบหนึ่งเนี่ย แต่
เจ้า
คนเจ้าโมคมทัดพงคนเจ้าเด้อตายาย
ทำนี่มันก็
ครับให้เนาะบอกเลยตายายเด้อลูกหลานก็ เก็บเอาไปทำดองไว้เวลานั้นจะได้ไม่ต้อง กินซื้อเขากินมันแพงตายายจ๋าแพงมากๆเลย เราก็ของทำของญาติพี่น้องนั่นแหละตายายของ นางวันเพ็ญกับ นางเพชรรีน่ะนายรบนะพี่น้องกันเองแหละ เขาบอกว่ามาเก็บได้เลย ไม่ต้องเกรงใจหรอกเพราะว่า ถ้าไม่เก็บมันก็ทิ้งไปเลยธรรมชาติของมันอ่ะมันแก่มันก็หลุด ร่วงทิ้งไปโดย ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเนาะ นกเขียดเนาะ
เขาก็เลยมาเก็บไว้
ใช่เก็บไป แปรรูปไปดองอะไรไว้กิน ปีต่อไป ปีข้ามปีนะดูสิพี่น้องจ๋าดูสิ แถวทะเล โอ้ยดูสิ แต่กิ่งหนึ่งก็จะได้1 กิโลแล้วน่ะดีกว่าได้ปลาเมื่อกี้น่ะ
เราไม่เคยต้องเอาใส่หัวเชื้อมันใช่ไหม
หัวเชื้อมันดีที่สุดมันสำเร็จรูปเลยมันไม่แต่มันมีปริมาณว่า หนึ่งถุงนั้นน่ะสามารถดองได้กี่กิโลกี่กิโลอย่างเงี้ยนะ ถ้ามันเกินไป เวลาเราดองรสชาติมันก็เฟื่อนมันก็ไม่อร่อยมันต้องเอาที่ลง กำลังดีใช่นะไม่ เด้อ เมื่อเช้าใส่เสื้อสีแดงวันนี้ตอนบ่ายๆใส่เสื้อสีขาว ครับพี่น้องไปดูคลิปเก่าอันเมื่อเช้าจะเป็นคลิปเสื้อสีแดงมาเก็บคนเดียวอันนี้พา น้องมาเก็บด้วยก็เลยเปลี่ยน เสื้อแดงมันเปื้อนไปหมดแล้วแหละ เก็บไปหัวเชื้อมีถุงละ50 บาทแต่ปัจจุบันน่าจะขึ้นราคาละมั้ง ที่ร้านนั้นเขาขายน่ะ ไปซื้อได้ทำไม <laughs> กองจับบันด้วยจะนุ่มไหม เดี๋ยวตอนลุงรถกลิ้งอ่ะรถมันลื่นได้จับภาพไหม เฮ้ยนะโน่ เดี๋ยว พี่น้องจ๋าดูสิฉายหนังแล้ว
โอดเอ็นลง
ลื่นเลยเหรอ
โอ้ ดัดเพาะเลย โอ้ยครับ
ตลอด โอ้แม่คอปเตอร์เอ๋ยให้มันลำบากตรากตรำขนาดนั้น
เรามันรู้ โอดเอ็นลงเรียนเมียนดูดิ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ดัดปูนกี่เลยเนี่ย
จะพูดแรกไปล้างก่อนไปน้ำอ่ะ ล้างให้สะอาดก่อน แต่จะทานอุทาต้นนาจะปรับพอไปจนว่ารันได้ยังไง ลงเมื่อน้ำเป็น
กลัวนะ
ดีเนาะ มาเก็บไปเหอะ เพราะว่ามันผลไม้แบบนี้น่ะ ลุงจะมันกล้องมันก็โดนลุงมันสูงไปไหม เออมันสูงไปมันต่ำไป ดีเนาะ ถ้าบางแห่งเขาขายน่ะไปขอเข้าไม่ได้นะ อันนี้ของพี่น้องเราเองเก็บได้เก็บไปเถอะ เมื่อเช้าลุงจะได้ประมาณ 3-4 โลมั้งเนาะในถุงนั่นน่ะ น่าจะได้
เกิน
เอากระปุก ใส่ล้างให้สะอาด ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนแล้วก็ ต่อจากนั้นก็คือเราเอาไปก็ไปเอา เด็ดอันนี้เด้อก้านอะไรนี่มันอ่ะ ก้านมันอ่ะที่มันอยู่ เอาไปใจนะ นะครับที่เขาดองข้างก้านเลยบางคนอ่ะ ดองข้างก้านทำไมเนาะ โอ้ยดกอย่าง ดกมากมายกายกอง
ป้าพอแล้วพี่เหมียน
ดะ ฮะ
เยอะแล้ว
เดเซลเนาะ ฮะ
เยอะแล้ว
ลุงยังอยากได้เลยเนี่ยที่จริง ได้เท่าไหร่ยิ่งดีน่ะเพราะว่า ดอง เนาะ
ไปทดลองก่อน ทดลองทำก่อนใช่ไหม กินได้ไหม
ฮะ กินได้
ทดลองทำว่า มันจะอร่อยไหม
ก็เมื่อกี้ชิมของลุงอร่อยไหม
อร่อย
ไอ้ที่ขวดไอ้ที่ ให้กินเมื่อกี้น่ะ
ใช่
ที่จริงมันต้องมีน้ำพริก น้ำจิ้มน่ะน้ำพริกอะไรนะ พริกเกลือมันจะได้รสชาติที่ ลงตัว อร่อย นั่นนะ ไม่ได้เปล่าก็ได้แดงแต่ว่านี่ถ้าเกิดเขาโทรศัพท์มาหาพี่เอากี่กิโลเองบอกพี่จะให้ได้เด้อ
เดี๋ยวฝากสั่งไว้
<coughs> จะได้ไปเอา
เอาคนละร้อยน้ำเดือนพอไหม3 โลร้อยไม่ใช่เหรอพี่เนียน
ใช่3 กิโลร้อยนั่นแหละ
แต่บอกพี่บ่มุนพง
เป็นรูด
กระโดดไม้บ้านเนี่ยมัน
ได้เพราะว่าเขามาจองไว้ตั้งแต่บ่ายอ่ะเขาบอกอย่างนี้
บอก
เออ อย่างลุงอย่างนู้นน่ารู้นะจองละประมาณกิโล
อ๋อ
400 บาทน่ะ
บ้านนะ บ้านให้บุจ้ะ
บ้านให้ว่าเพราะว่าเขาพี่น้องกันนะเขาก็ต้องล็อกไว้ให้ ถ้าเราจองมันมีเปอร์เซ็นต์ได้อ่ะ แบบว่า
ป้าพอแล้ว โอ้ย
เดือนพอยัง3
ยัง
เดือนปีลุงไม่เป็นไรนะ
เขียน
เดินพอหรือยัง
จ้า
ฮะ ฝั่งนั้นก็พอแต่ยายว่าลูกหลานกลับบ้านกันเด้อ
ก็ไม่ไกลนั่นเหมือน
อะไรนะ
เนี่ยอเมริกานี่สวยมากสวยมากนี่ตรงนี้
ไหน บอก ขึ้นไปเก็บสิ
ตก บอก
ฮะ
เดี๋ยวกดจาละ
ไปล้างขาหรือยัง
เดี๋ยวอยากให้ มันกดจา
ดูนะนาตะเสิร์ตเห็นไหมเนี่ยนาตะเสิร์ตน่ะ
เจิดนานี่
ตะเสิร์ตใส่เต็ม
โอ้ ที่เมียนั้นรถใครเอามาทำอะไร
ไหน
เนี่ยสาเล้งเออ
รถจะเล่งเจ้าของที่เจ้าของทางเขามั้ง เออ
แต่พลังรบมันตรึมนาน
เนี่ยที่เราเดินนี่แหละ แล้วก็เตยนอกว่าดินตราตราเตสมบัติเขาเกิดที่เขาซื้อต่อจาก
ยาวไปถึงไหน บอก
ใครน่ะนั่นแหละ
เด็กเฉดกี่อมัน
ก็คือแม่นนะ
เฉดอนี่มันปุงตรุยหู
ใช่
แล้วพี่เมียนพวกเราจะไปทางโน้นใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะพานำเองไม่งั้นเดี๋ยวนุงไปไม่ถูกทางเดี๋ยวมันจะลง
ไม่ถูกหรอก
เออน้องหาย
ไป ตามพี่นะ
ตามพี่มา ค่อยๆขับเด้อ เพราะรองเท้าบางสั้นมาแต่โม เดี๋ยวพี่อย่าพี่ยังไม่จ้างละพี่อันเองเตัดยังตัดเนาะยังตัดโมก็ได้อย่ามาเลยเอ่ย <laughs> ทรเวนทรกรรมเนาะ
เก็บตอนไหนเมียน
ฮะ
โอ้ยเดือนไม่ทำเดือน
เก็บอะไร มา
ตัว
<coughs> พี่น้องกลับกันแล้วเนอะ <laughs> อยู่ตั้งไกล โอ้ย <laughs> จะลงแล้วคลอง <laughs> โอ้อันตรายมากพี่น้องทรมานมากทรหดอด กว่าจะได้ มันลื่นอ่ะ กล้องมา กว่าจะได้ภาพ มันลื่นจะสื่อนะไปโอเคไป
ดีเนาะที่มันอันนั้น
เออ
ลื่น
มา
ไม่อยาก
มา เนี่ยเคยสิ มันลื่น ลื่นมากเลย ทางมันลื่นมากเลยพี่น้อง ทรหดอดทนมากเลย ได้ไหมมา โอ้ โอ้ย เวรกรรมกว่าจะได้ ภาพนี้ต้องเป็นที่ความทรงจำพี่น้องเอ้ย ทางเดินทางนะ มันลื่นมากนะ
เด้อใจเย็นๆเด้อ โอ้เด้อดู
<laughs> ซันเดอร์
โอ้เด้อ
<laughs> โอ้โหย
โอ้เด้อโอ้เด้อเป็น เทรนเด้อ
โอ้ย มา โอ้ย มาแล้ว ไปต่อว่าจะ ผ่านมาได้พี่น้องเอ้ยมันลื่น <laughs> โอ้ย ทรมานเนาะ มันลื่นมากเลยอ่ะ จะเก็บใช่ไหม น่ากลัวด้วยเนาะ <laughs> ชีวิตพวกเราก็จะได้คลิปดีๆขึ้นมาเนาะ
เอาไปตรงไหน
อันนี้พี่น้องพอดีน้องเข้าไปเก็บโอ้ยข้าวเพลยเตียว
ไปสั่ง
กระสัง เนาะ
ได้ไหมเนี่ยได้เลย
เก็บได้ไหม
ไวเลยนะ โน่นี่
ลองดูสิ นี่แหละชีวิตบ้านนาเราหาของกินตามดงตามป่า
ได้ไหม
ได้ไหมล่ะ ลุงถ่ายลุงเก็บไปดีมันต้องได้ลูกเพราะว่ามันก็เก็บไม่ได้ยากนะ
อารุณเลยเออเออเอื้อเอื้อ
นู่น
เออ
ลงน้ำ
ไม่
ได้ไหม
เอาวันนี้มาซื้อปลาไม่ได้ จะไปสั่งไปทำจู เอาไปไว้แกงใส่ปลาแกงใส่ปลา
พรุ่งนี้ได้แน่นอนปลาจองไว้แล้ว เนี่ยนี่แหละเดือนปลาวันตะเป็กอ่ะ นี่แหละน้องนี่แหละตนุบนี่หาย น้ำเยอะน้ำตลอด
ตรงนี้มันเยอะ
ใช่น่ะตรงนั้นน่ะก็น้ำเยอะเลย
วิ่งเลยจะเลย
เก็บมาสั่งพี่น้อง
แทงเลย
เอ๊ะเห็นได้ไงเมื่อกี้ว่ามีต้นนี้มีลูกอยู่ เก่งจังเนาะ ระวังโดนหัวนะ
โดน
<laughs> ตุ๊บเลย
โอ๊ยตรงน้ำ จะเอาอะไรตรงนี้
ชีวิตบ้านทุ่งหากินตามท้องไร่ท้องนาเก็บกระสังไปเข้าเอาไปทำกับแกงได้เอาไปตำปนได้ไม่ใช่บ่
ได้
แม่นนะ
โดนหัวคอยเดินนะ เดี๋ยวโดนหัว
เพลินดีจังพวกเราเนาะ
โลไหน เยอะยัง เยอะไหม เออหน่วยจะเวกนี่โจ๊กจำเจ้า เออ
นี่ เก็บ
พอแล้วมั้ง
เอาไปกี่ลูกอะ
พอแล้ว เอาพอแล้ว
<coughs> จริงเหรอ
ผมเดือนไหนเกิบยังโมยอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกว่าเกิบหายเด้อ
อยู่ไหน นั่น <laughs> สนุกดีพวกเราได้มาชมบรรยากาศท้องทุ่งไร่ท้องทุ่งนาเนาะ มีความสุขจนพี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิตบ้านทุ่ง หากินตามแบบอย่างนี้แหละเมื่อกี้รถล้มเนาะแต่ล้มมันไม่ได้แรงมันแค่ถลายเฉยๆ สนุกดีตื่นเต้นดีจังเร้าใจเนาะ
ใจมาก
เราก็เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ป่ะเดินเนาะ ได้ทั้งกันได้ได้ทั้งอะไรรันแดงได้ทั้ง เขาเรียกอะไรนะกระสังแม่นนะ
สั่ง
ก็พอลุงไปหนูก็แยกไปเลยเนาะคือต่างคนต่างแยกคือไม่เนาะ
จ้า
จ้าแป๊บหนึ่งสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเด้อ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับรถ <laughs> สภาพรถ โอ้ย ดูสิ ปาไปเลยเด้อ
จ้า
ดูสภาพรถพี่สิ โอ้ยต้องไปล้างใหญ่โตเลยต้องไป
ของหนูก็ล้างไม่เหมือนหรอ
ล้างก่อนไหมล่ะ ปางั้น โอเค ต้องล้าง ยกใหญ่เลย <laughs> แน่รถกีซอนเรล ตัวติ้งไตรไปซื้อปลาไม่ได้ปลา เตมันหมดคนเยอะต้องจองอ่ะปุ๊ โอเคแยกย้ายกันเด้อโชคดีมีชัย สวัสดีครับบ๊ายบาย จ้า โอเคถึงบ้านเราแล้วพี่น้อง โอ้ยรถฉันต้องล้างใหญ่โตมโหระทึกเลย ฝนมันตกอุ้ยปึ๊บ เดี๋ยวจอดก่อนแล้วก็ ต้องล้างใหญ่เลย <laughs> ดูสิพี่น้องจ๋าคราบรถลุยโคลนเมื่อตะกี้น่ะล้มเลยเมื่อกี้น่ะเดี๋ยวมีอะไร บุบสลายอะไรไหมไม่เป็นไรเพราะมันไม่ได้ล้มแบบ รุนแรงมันแค่แบบ คือไม่ได้เชิงล้มจริงจังหรอกเนาะมันถลายโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ขอปังใจนะครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบาย